Hello, good morning, student in ประถม six. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Things in my classroom หรือสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนของเราอ่าเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียนของเรากันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนดูตามลำดับตัวเลขเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง a girl a girl เด็กผู้หญิง ข้อ สอง a teacher a teacher คุณครู ข้อ สาม a desk a desk โต๊ะเรียน ข้อ สี่ a chair a chair เก้าอี้ ข้อ ห้า a table a table โต๊ะ ข้อ หก a book a book หนังสือ ข้อ เจ็ด a computer a computer เครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อ แปด a pencil a pencil ดินสอ ข้อ เก้า a pen a pen ปากกา ข้อ สิบ a picture a picture รูปภาพ ข้อ สิบเอ็ด a paper a paper กระดาษ ข้อ สิบสอง a notebook a notebook สมุด ข้อ สิบสาม a ruler a ruler ไม้บรรทัด ข้อ สิบสี่ a blackboard a blackboard a blackboard กระดานดำ ข้อ สิบห้า a board a board กระดาน ข้อ สิบหก a map a map แผนที่ ข้อ สิบเจ็ด an overhead projector an overhead projector เครื่องฉาย overhead ข้อ สิบแปด a sharpener a sharpener กบเหลา ข้อ สิบเก้า a tape recorder a tape recorder เครื่องบันทึกเทป และข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ a bin a bin ถังขยะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ โครงสร้างประโยคในวันนี้เป็นการบอกว่าสิ่งของสิ่งนั้นเอาไว้ทำอะไร อ่า นักเรียนดูตัวอย่างประโยคนะคะ ข้างบนเขาบอกว่า we can sit on the chair. We can sit on the chair แปลว่า we แปลว่าเรา can สามารถ sit แปลว่านั่ง on the chair บนเก้าอี้ แปลความหมายทั้งหมดคือ พวกเราสามารถนั่งบนเก้าอี้ได้อ่าคือความหมายของประโยคที่ว่า we can sit on the chair เป็นการบอกว่าเราสามารถทำอะไรกับสิ่งหนึ่งได้นะคะ ซึ่งโครงสร้างประโยคก็คือ subject ก็คือประธาน บวก can แปลว่าสามารถ บวก verb ช่องที่หนึ่งอ่าก็คือ verb ที่ไม่เติมอะไรเลย บวกกับ complement ก็คือส่วนขยายนะคะ จากประโยคที่ว่า we can sit on the chair เราสามารถนั่งบนเก้าอี้ได้อ่าก็แปลงมาเป็นประโยคอีกประโยคข้างล่างนะคะ ก็คือ it is for sitting. It is for sitting แปลว่ามันใช้สำหรับนั่ง มันใช้สำหรับนั่ง it ในที่นี้หมายถึง chair ก็คือเก้าอี้นะคะอ่า it หมายถึงเก้าอี้อ่าก็คือเก้าอี้นี้ใช้สำหรับนั่ง โครงสร้างประโยคก็คือ it is บวกกับ for for ก็คือสำหรับ และบวกกับ verb ing อ่าก็คือคำกริยาที่เติม ing ข้างหลังนั่นเองอ่าเรามาดูรูปประโยคกันดีกว่านะคะอ่าคำถามอ่าตัวสีดำเป็นคำถามนะลูก ตัวสีน้ำเงินจะเป็นคำตอบอ่านักเรียนดูคำถามก่อน คำถามที่หนึ่งเขาถามว่า What can we do with a pen? What can we do with a pen? เราสามารถทำอะไรกับปากกาได้บ้างอ่านักเรียนดูคำตอบแรกนะคะ เขาตอบว่า we can write with it. We can write with it. เราสามารถเขียนด้วยมันได้อ่ะมันในที่นี้ it ในที่นี้ก็คือ a pen ก็คือปากกานั่นเองอ่ะก็คือรูปประโยคแรกที่เราเรียนไปเมื่อตะกี้นะคะอ่ะต่อไปดูคำถามที่สอง What is a pen for? What is a pen for? เขาถามว่าปากกาใช้สำหรับทำอะไร คำตอบก็คือ It is for writing. It is for writing. มันใช้สำหรับเขียน ก็คือโครงสร้างประโยคที่สองที่เราเรียนไปเมื่อตะกี้นะคะอ่า It is for writing ก็คือ verb เติม ing ดูตัวสีแดงนะคะ write writing อ่ามาดูอีกประโยคนึงนะคะอ่าอันนี้เป็นกรรไกรเขาถามว่า What can we do with scissors? What can we do with scissors? อ่าเราสามารถใช้กรรไกรทำอะไรได้อ้าวคำตอบคือ We can cut things with them. We can cut things with them. เราสามารถใช้พวกมันในการตัดสิ่งของอ่านักเรียนดูนะคะ ใช้ them เพราะว่า scissors เป็นพหูพจน์นะคะ scissors เป็นพหูพจน์ เราจะใช้ it ไม่ได้ เพราะว่า it เราจะใช้กับคำเอกพจน์ ต่อไปดูคำถามที่สอง What are scissors for? What are scissors for? กรรไกรเอาไว้ทำอะไรอ่าคำตอบก็คือ They are for cutting things. They are for cutting things. พวกมันใช้สำหรับตัดสิ่งของอ่าเราใช้คำว่า they are นะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า it is เพราะว่ากรรไกรเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็เปิดใบงานไปหน้าที่ สาม นะคะ เรื่อง Things in my classroom อ่าข้างบนครูจะเป็น sentence structure ก็คือโครงสร้างประโยคนะคะ การบอกประโยชน์ของสิ่งของต่างๆนะคะอ่าสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือข้างล่าง ให้นักเรียนจับคู่ประโยคและรูปภาพ ประโยคนี้จะบอกอประโยชน์ของสิ่งของในห้องเรียนของเรานะคะ และรูปภาพก็คือสิ่งของที่อยู่ในห้องต่างๆของเรานั่นเอง ให้นักเรียนลองดูนะคะว่า สิ่งของทางขวามือ เราเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวครูจะอ่านข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วนักเรียนก็โยงเส้นจับคู่นะคะ Okay, number one, we find words and meanings in it. We find words and meanings in it.
Number two, we can cut things with them. We can cut things with them. Number three, we can surf the internet with it. We can surf the internet with it. Number four, we can find our country on it. We can find our country on it. Number five, we can post some information on it. We can post some information on it. Number six, it is for calculating. It is for calculating. Number seven, it is a book for finding places in the world. It is a book for finding places in the world. Number eight, it is for putting the flowers in. It is for putting the flowers in. Number nine, it is for making pencils sharp. It is for making pencils sharp. And number ten, it is for telling the date. It is for telling the date. อ่ะคงไม่ยากเกินไปนะคะ ลองโยงเส้นจับคู่ดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.